อร่อยเนาะ
แหม
แล้วเมื่อไหร่เป็นผู้จัดอ่ะ
ยังเลยค่ะรอพร้อมก่อนรอพร้อมอีกหน่อยหนึ่งค่ะ
ยังเป็นนางเอกอยู่
ก็ขอเพื่อนเพื่อนค่ะเพื่อนอ้ำเพื่อนว่างนะเพื่อนเล่นได้ <laughs> กำลังว่าเพื่อนว่างอยู่นะ
เดี๋ยวกลับมาว่ากันต่อครับ
สนับสนุน
เรื่องเล่าเช้านี้ครับ 8:53 น.หัวเราะอะไรอ่ะ
ค่ะ เปล่าค่ะ
ไม่ก็บอกว่ามันเล็กขนาดนี้แน่จริงทำเป็นโลโก้เรื่องเล่าเช้านี้ใส่เข้าไป
เรื่องลูกอมไง
ทำไมจะทำไม่ได้เขาทำได้พี่ยุทธ
เขาทำเม็ดให้มันใหญ่กว่านี้ได้ไหมน้องหรือแล้วแต่เราจะตัด
เขา ยังเขียนได้เลย
แล้วเบนว่าอยู่ที่เขาอยู่อุ้ยขอโทษค่ะ
ขนาดนี้พอดี ใหญ่กว่านี้องค์ไม่เหมาะ
นี่ถ้าสมมติเราจะใส่เรื่องเล่าเช้านี้เข้าไปในลูกอมเนี่ย
ก็ต้องถึงเจ๋งไง
น่าจะได้นะ
ได้ เขาทำได้เชื่อหนู
เอาเหอะพอหอมปากหอมคอ
ระหว่าง
โปรโมท
เกรียนเถอะ
พัก
สุดเด็ด
เกรียน
น้องไบรท์ก็ไปครึ่ง
วิจารณ์กันเนี่ย
ไปเจอ
กระปุกแล้วเนี่ยค่ะ
มาเกรียนกันดีกว่า
ไบร์ทจะเกรียนใหญ่แล้วนะแน
<laughs> กินลูกอมเกรียนเลย
่
ไหนทำท่าเกรียนสิเกรียนทำท่าหนึ่งสอง
รู้จักเปล่า
น่า
เอาเงี้ยเหรอเอาเงี้ย
รู้จักเปล่าคำว่าเกรียนอ้าวจริงๆพี่หนุ่ย
เมื่อกี้เพิ่งถาม
เออ
ไม่รู้
ว่าไม่รู้แปลว่าอะไร
รู้จักไหมคะรู้จักไหมคะเกรียน
คือยังไงอะเกรียน
ดังมากนะคำเนี้ย
มันคืออะไรน้องเบนอธิบายดิ
โดยเฉพาะคำ มันเป็นการทำอะไรตลกตลกหรือทำอะไรรั่วๆค่ะหรือถ้านึกภาพไม่ออกนึกภาพบอยปกรณ์ออกไหมคะบอยปกรณ์
กวนๆอะไรเงี้ยว่ะ ฮะ เออเออ
ในอิตาเลียนรั่วสุดแล้ว
รั่ว
เขาเรียกว่าเกรียนแล้วเขาก็บอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นหนุ่มที่เกรียนที่สุดในช่อง3แต่ต้องบอกว่าคนที่สูสีมากๆเลยมากับเขาเนี่ยน้องหมากปรินนะ ก็แข่งกันเกรียนนะสองคนนี้นะคะ
คือพยายามจะไปทำอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็โพสใช่ไหม
เนี่ยดูสิใช่ค่ะเนี่ยดูสิแต่ละอย่างทำอะไรบ้าๆบอๆนะดู
อ๋อทำท่า อย่างนี้
นี่ไง
แต่เนี่ยแต่ละคนคือต้องบอกว่าเกรียนเนี่ยนะคะแปลว่าอะไรมีที่มาอย่างไงแล้วอยู่ดีๆทำไมน้องบอยต้องเป็นหนุ่มเกรียนอยากรู้เหมือนกันใช่ไหมคะไปฟังน้องบอยค่ะ
อ่า ใช่ค่ะ ค่ะ โอ้โห
อารมณ์แบบกวนๆรั่วๆอะไรอย่างงี้มากกว่าความจริงแล้วมันเป็นเท่าที่ผมรู้นะมันเป็นศัพท์ของแบบว่าตอน ยุคประมาณ2 ปีที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยที่แบบว่า เป็นศัพท์ของเด็กที่เล่นเกมออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยรั่วบ้าแบบว่าทำอะไรแบบว่า เสียวๆหน่อยแบบผมแล้วผมชอบทำท่าอะไรเสียวๆอยู่แล้วไงแบบขำๆฮาๆเป็นมุกอะไรอย่างเงี้ยครับ พี่เบนซ์เชื่อผมพี่มิกแบบว่าหลงเลยเจอท่านี้ รักนะมิกรักมากเลยครับพี่มิก
น่าเกลียดจริง
ไม่ใช้ได้นะเบนพี่ว่าลองดูดิฝึกหนึ่งสองสาม
ทำเลยค่ะพี่เบน
ไม่เอา
ทำไงดี
อีกทีนึงน่ะ
วันนั้นก็หลอกหนูทำหน้าเลดี้กาก้าไป
น้องอุตส่าห์คิดให้
ไม่
ทีนึงแล้ว
นี่เจ้าพ่อเกรียนเขาอุตส่าห์
อันนี้สวยอันนี้สวยอันนี้สวย
บอกเลยบอกว่ามิ
บอกนะ
กรอดูนะหนึ่งสองสามนะมิกนะ
ไม่ไหว
เอาเร็ว
หนึ่ง
กล้องจับ
จับเลยกล้อง
รัก
มิก
นะเฉยๆ
จับ
หนึ่ง
ได้บ้างไม่ต้อง
สองสามเอามิกดู โอ้
คือ
พี่คะบางทีขอหนูรักษาภาพบ้างเลย
เบนน่ะ
เบนไม่ทำมันดีแล้วพี่ว่ามิกรับไม่ได้หรอก
นี่น้อง
อยู่บ้านจริงๆมิกอาจจะบอกอย่า
อย่าขอร้องไอเขา
มิกรู้แล้วแต่อย่า
เบนว่านะต้องเปลี่ยนจากคำว่าเกรียนเป็นคำว่าบอยแล้วล่ะ
คือ
เป็นบอยอย่าทำอะไรบ่อยๆได้ไหมอย่างเงี้ย
ทับศัพท์ไปเลย
ใช่ทับศัพท์ไปเลยว่าเนี่ยคนนี้รั่วนะคำว่าบอยแปลว่ารั่ว
บอย
รั่วผสม
แปลว่า
แปลว่ารั่ว
เกรียน
อะไรอย่างเงี้ยบอยเปลี่ยนคำเหอะพี่ว่าเปลี่ยนเป็นบอย <laughs> ดีกว่า จะดูดีกว่า
มาถึงอีกคนหนึ่งฮะ
อีกหนุ่มหนึ่งค่ะน้องมาริโอนะคะ ตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่า ฟังดูแล้วประเทศไทยเราอาจจะดูมาริโอเงียบๆนิดนึงนะคะ แต่เขาไปบูมที่ประเทศจีน ตอนนี้นะคะมาแรงสุดๆเลยนะคะ ไปเปิดตัวหนังเรื่องใหม่นะคะ แนวรักโรแมนติก Love on That Day นั่นเองนะคะ หรือภาษาจีนอ่านว่าอ้ายจ้ายหนาอี้เทียนนั่นเองนะคะ เป็นหนังจีนที่ต้องบอกว่าได้รับเล่นกับนักแสดงชาวจีน ชื่อว่าเหย่ชิงนะคะ เป็นนางเอกน้องใหม่ที่มาแรงมากๆของที่นั่นนะคะ แล้วก็ศิลปินหนุ่มวูยี่นั่นเอง มีภาพตัวอย่างให้ดูด้วย นี่ต้องบอกว่า ดังมากจริง ๆ ที่นู่นเดินทางไปโปรโมทแล้วนะคะ ก่อนสงกรานต์นี้นะคะ ไป 6 เมืองใหญ่เซี่ยงไฮ้เฉินตู กวางโจว เซินเจิ้น ปักกิ่งนะคะ ต้องบอกว่าแฟนคลับมารอรับหนาแน่นมาก ๆ เลยนะคะ แล้วก็ไปออกรายการชื่อดังอีกหลาย ๆ รายการเลยนะคะ ไปฟังเสียงมาริโอกันนิดนึงค่ะ
ก็แบบโอ้โหกระแสตอบรับดีมากครับ ก็ไปกัน7เมือง โอ้โหเขาก็ชอบครับ คนจีนเขาก็ชอบแล้วก็คือ เขาบอกว่าน่ารักดีอะไรเงี้ยแล้วก็มีแฟนคลับที่นู่นที่เขารอติดตามหนังโออะไรเงี้ยครับที่นู่นเขาบอกว่าเป็นครั้งแรกด้วยที่เราได้เล่นหนังจีนอะไรเงี้ยเขาก็ดีใจกันครับเราก็แบบเต็มที่อยู่แล้วเราแค่ผมได้มาอยู่ตรงนี้ได้มาถ่ายหนังอะไรเงี้ยก็รู้สึกภูมิใจแล้ว ยิ่ง วันหนึ่งได้ไปถ่ายหนังจีนด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็ได้พูดภาษาจีนด้วยก็รู้สึกดีใจครับถ้าจะดูก็ต้องบินไปดูหนังจีนที่เมืองจีนเลยครับ
นี่ฮะ
เขาเรียนภาษาจีนนะคะ พูดภาษาจีนในหนังด้วยคือต้องยอมรับเขาเลยนะ
อันนี้จากภาพยนตร์เรื่องจันดารานะมีหนวดเมื่อสักครู่
ใช่ใช่ใช่อันเมื่อกี้ไม่ใช่
แหมมันแถวนี้มีจอบมีเสียมไหมเนี่ย
เอา
อยากไปแซะหนวดมันจริง
ไม่อยากให้ดูตัวอย่างนิดนึง
ค่ะ
ตัวอย่าง เรื่องนี้
หนังใช่ค่ะ
ลองดูสักนิดนึง
ดูตัวอย่างนิดนึง
来势汹汹。
นี่
他的胃很可疑，
他的眼神很可疑。
据我的观察，他好像是……
当
เรายังอยากดูเลยเนาะดูอย่างนี้เนาะ
遇见你，只有他危险，你不会有危险。
ละคร
หนังค่ะภาพยนตร์
他是个拳手，
ภาษาจีน
客栈来干什么？
从小到大，爸爸在我印象中只是台上写的那个名字。
1990过期了，
过期了。
每年没来取的信都去哪儿了？
2块钱，
才2块啊！爱情好廉价哦。
对不起，没帮上你什么忙，我带你去个地方。
เป็นไง
น่ารัก
很舒服啊。
发现他看你小时候的眼神和看你完全不一样。
你打。
นี่น่ารักไหม
น่ารัก Love on That Day นะคะ
เคลิ้มเลยเบนเคลิ้มเลย
น่ารักจังเลยอ่ะ
เคลิ้มแล้วก็ทำได้แล้วท่าตะเกียบ
ไม่เอา ไม่หยุดน่ะ
ถ้าอย่างนั้นเบนเนี่ยหายไปช่วงหนึ่งนะฮะ
ค่ะ
เพราะไปทำอะไรอ่ะ
Thailand's Got Talent Season 2 ค่ะ
ไปแสดงอะไร
ไม่ได้แสดง เป็นกรรมการไปนั่งกรรมการไปนั่งตัดสินเขาค่ะ ต้องบอกว่าคึกคักมากเลยนะคะ เพราะว่าจาก 20,000 ทีมทั่วประเทศเนี่ยนะคะ ทางทีมงานก็คัดเลือกมาแล้วเหลือ 400 ทีมเข้ามาในรอบออดิชั่นนะคะ ก็คัดเลือกกันไปแล้ว สีสันแบบโอ้โห ปีนี้ไม่แพ้ปีที่แล้วจริง ๆนะคะ มีเด็ก
ตัวเล็กๆด้วยเหรอ
เยอะมาก มีเด็กๆนี่
ดูหน้าโจอะ
คนใหม่ของเราจัดคนใหม่ กรรมการคนใหม่นะคะพี่โจ นี่เพลงคุณป้าทอม ป้าทอมร้องเพลงวัยรุ่นมาก
เนี่ย
คนนี้นี่นะคะเป็นทอล์กโชว์ค่ะ เขาก็บอกว่าเขาหน้าเหมือนหนูหิน แต่ว่ามาแบบมุกแบบ เฉยๆอะมุกแบบไม่ได้ขำมาก
แป๊กอะ
แป๊กนิดนึง แต่ก็น่ารักก็น่ารักดี
มีอีกไหม
มีอีกเพียบค่ะ
ตัวอย่างสักนิดหน่อยสิ ไหน
ไหนได้ยินมุกไหมอ่ะ
ไม่มีทางทำ
นี่คุณลุงคนนี้เจ๋งมากเลยค่ะเขา balance ตัวบนไอเขาเรียกว่าอะไรท่อใช่ค่ะ กลมๆ แล้วก็เดาะกอล์ฟ เดาะกอล์ฟไปด้วย โอ้ สุดยอดมากคนนี้เก่งมาก
แล้วเบนทำผมอะไร
หนูตกใจค่ะหัวก็เลยฟูมาค่ะ นี่คุณไหมคะ คนนี้คุณไหมคะ
อ๋อช่างตัดผม
ใช่ คุณพี่ช่างตัดผมคนนี้ก็เคยมาตัดผมที่ช่องเราด้วยนะ
ใช่ใช่เคยเห็น
ตอนน้ำท่วมนะคะ แกก็มาช่วยตัดผมนี่แหละ แต่ว่ามันไม่ มันเป็นทรงไหม
ระวังหูนะฮะหูอะ
เดี๋ยวไปดูกันเองดีกว่าในรอบดิฉันว่าเป็นยังไง
หูเนี่ยเอานะ
นี่เด็กๆเด็กๆถ้าจำไม่ผิดมาจากหาดใหญ่นะ น้องสามคนเนี่ย น่ารักมากเป็นเด็กๆคือเราชอบนะเด็กแบบนี้คือรู้สึกว่าอย่างน้อยเขาก็กล้ามา คนนี้ทำทุกอย่างเลยค่ะ ตีกลองด้วยร้องเพลงด้วยเล่นกีตาร์ด้วย ตีฉาบด้วยคือทำทุกอย่าง อุ้ยมีหลายแบบอะค่ะอันเนี้ยแล้วก็มีน้องผู้หญิงเล่นกู่เจิง เล่นพิณเล่นขิม อันนี้เป็นทีม dance ค่ะ เก่งมากทีมนี้ก็เก่ง โอ้ทีมเต้นเก่งมากปีนี้หลายทีมนะคะที่อยู่ในสายตาเบนนะ แต่เบนก็ยังไม่รู้ว่าจะผ่านเข้ารอบต่อไปหรือเปล่านะคะ ต้องลองติดตามดู
ขึ้นอยู่กับคนดูใช่ไหม
ตอนนี้ยังขึ้นอยู่กับพวกหนูอยู่
อ๋อ
<laughs> ตอนนี้คนดูยังต้องอีกสักพักหนึ่งนะคะ
อันนี้อ๋อนี่กูเจิ้ง
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีพินด้วย
เล่นคนเดียว3อย่างเลย ไวโอลินด้วยขิมด้วย
นี่โหนี่สุดยอด
ใช่ค่ะเก่งมากแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งนะคะต้องบอกว่าเป็นกลุ่ม เขาเรียกว่ายิมนาสติกไหมอ่ะ
ไหนอ่ะ
เรียกว่ายิมนาสติกผสมกับ การเต้น
ของพวกยิมนาสติกลีลาพวกนี้ไหมคะ
ใช่เป็นผสมกันนะคะ
แล้วเบนดูแล้วเป็นไง
เบนชอบนะเบนว่ามันดูลึกล้ำ คือถ้าเกิดว่าคน
คือทำให้เราดูแล้วงงๆนะแปลว่าลึก
<laughs> ก็ลึกด้วยค่ะลึก อาจจะดูยากสักนิดนึงอ่ะ
ดูยากไง
แต่ว่าเก่งเก่ง
นี่ไง
เนี่ยถ้าไปโชว์ต่างประเทศไม่อายอ่ะ
แล้วเนี่ย
อันนี้ก็เป็นคุณป้าร้องสองเพลงสองเสียงเป็นผู้หญิงผู้ชาย
รักเดียวที่พี่ไฟปอง
แต่ก็เปลี่ยนคีย์เก่ง
อันนี้คือแบบค่อนข้างเกรียนหน่อยหรือเปล่าเนี่ย
เกรียน
เกรียนอยู่
เอ้า
เนี่ยไม่ยอมกดไม่ยอมกด
เบนสงสารใช่ไหม
ขอดูหน่อยเป็นไงบ้าง
ก็เลยไม่บอกต่อ
ใช่ค่ะอันนี้ก็เป็น
เบนแต่พี่รอไม่ไหวแล้วตามสคริปต์เนี่ยอยู่ไหนมีหรือเปล่ามีหรือเปล่า
อะไรคะ
ตามสคริปต์เนี่ย
มี
เก็บวาดลงวาดรูปอะไรเนี่ย
มีอยู่ทีมหนึ่งค่ะต้องบอกว่าผ่านเข้ารอบมาได้ไงไม่รู้เบนนะตกใจมากเลย วันนั้นเนี่ยสารภาพเลยนะว่าคุณระเบียบรัฐเข้าสิงเลย มีผู้หญิงคนหนึ่งมาเป็นแบบเซอร์มาเลยใส่เสื้อเชิ้ตกางเกงยีนถึงเวลาบอกว่าจะมาวาดศิลปะวาดรูปถอดเสื้อ ถอดชุดชั้นใน
เฮ้ย
จริงเหรอ
ภาพปะคะ ภาพคงไม่มีตอนนี้มั้งคะ <laughs> ถอดชุดชั้นใน แล้วก็เอาหน้าอกอะวาดรูป แล้ววาดออกมาเป็นรูปไหม
บนเวทีเลยทุกคนตะลึงเลย
เบนเนี่ยอึ้งแบบว่าคือเบนต้องบอกว่า
ไม่คือเบนดูให้ครบก่อนศิลปะบางทีมันศิลปะ
เห็นไหม
วาดรูปแล้ววาดโจให้ผ่านโจให้ผ่านไหม
หนูไม่บอกอ่ะไม่บอกหรอกบอกได้ไง <laughs> หนูต้องบอกว่าไงรู้ไหมคะวันนั้นหนูดูนะหนูอึ้งไปเลยอ่ะ
พี่เดาว่าโจต้องให้เข้า
หนูแบบ
แล้ว
วันนั้น
วาดจนจบเลยไหมอ่ะ
เขาวาดรูปจนคือหนูทนไม่ไหวค่ะหนูกด บอกพอเหอะหนูรู้สึกว่ามันพอแล้วอะไรเงี้ย
แต่คนอื่นเขากดไหมล่ะ
หนูไม่กดไงหนูก็ไปกดของเขา <laughs> พอแล้วไม่ต้องดูอย่างเงี้ย
เนี่ยไปหวงอะไรเนี่ย
มันไม่ได้เป็นเด็กผู้หญิงจะมาโชว์เธออะไร
แล้วตกลงที่เราเอามาดูเนี่ยวันนี้เนี่ยก็ทาเลนต์เขาอนุญาตไหม
วันนี้ไม่ให้ดูหรอกต้องไปติดตาม
ไม่ใช่หมายถึงทั้งหมดที่เอามาดูเนี่ย
ทำไม
มันเยอะไปไหม
วันนี้ให้ดูเยอะมากเลยโอ้ยไม่เยอะ
ไม่ได้ตั้งใจให้ดูมากขนาดนี้
หนูมีตั้ง400ทีมที่ไปดูวันนั้นเนี่ยอันนี้เนี่ยเป็นส่วนเล็กๆที่โผล่มาให้ดูโอเค
เมื่อไหร่จะได้ดูคะเมื่อไหร่จะได้ดูนะคะอีกที
เริ่มมิถุนายนค่ะจะได้ชมแน่นอนนะคะประมาณเดือนมิถุนายนต้นเดือนทางช่อง3นี่แหละ นะคะฝากติดตามด้วยเพราะว่าปีนี้ต้องบอกว่ามันกว่าปีที่แล้ว
ไม่แล้วสองผมเนี่ยผมทรงนั้นตลอดอ่ะ
ไม่ค่ะเปลี่ยนทุกวัน
อ๋อเปลี่ยนทุกวัน
เปลี่ยนทุกวันสวยทุกวัน
มีอะไรโดนใจอย่างที่แสดงมา
มีค่ะ
บอกไม่บอกใช่ไหม
ไม่บอกมีเยอะมีหลายทีมชอบเยอะมากปีนี้
แล้วลากันไปด้วยภาพนะฮะนี่กำลังจะวันไหลพัทยา
ใช่ค่ะ
ก็ปรากฏว่ามาเฟียเจ็ตสกีเอาซะละ
อ้าว
นักศึกษา ชาวมาเก๊า2 คนนะฮะอายุ 21 22 บอกเช่าเจ็ตสกีออกไปเที่ยวออกไปเล่น 45 นาทีกลับมาไม่ได้ชนอะไรแต่บอกว่าเอาไปชนมาเรียกค่าเสียหาย100,000เลยชวนกันไปโรงพัก มาถึงเนี่ยตำรวจช่วยไกล่เกลี่ยฝั่งโน้นบอกขอ 15,000 นักศึกษาหนุ่มมาเก๊า2 คนนี้บอกขอ 7,000 ก็แล้วกันมีเงินแค่บาทพันอีกพันไว้กินข้าวเจ้าของเรือไม่ยอมนั่นไม่เท่าไหร่ฮะ สุดท้ายออกจากโรงพักมาตำรวจแค่ลงบันทึกประจำวัน
ค่ะ
โดนกลุ่มเจ็ตสกีกลุ่มนี้เนี่ยลุมกระทืบ
นี่
ไง อยู่ตรงไหนเนี่ยหน้าโรงแรมเบวอล์คพัทยาใต้ใช่ไหม เนี่ย เขาทำกันแทบแย่นะเพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวเนี่ย
กระทบนะคะการท่องเที่ยวนะ
อันนี้ไม่ใช่ Got Talent ใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่มีค่ะในรายการหนูไม่มีแบบนี้
Talent มันทางที่ดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ